สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเมืองไทยดี๊ดีและจ๋าพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยค่ะ มาพบกับประวัติความเป็นมาหลากหลายเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ และตอนนี้ค่ะจังหวัดสุโขทัยได้มีการเตรียมงานค่ะ ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เราไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาเตรียมงานกันไปถึงไหนแล้ว สุโขทัยเป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทยเมื่อ เจ็ดร้อย กว่าปีที่แล้ว คำว่าสุโขทัยมาจากคำสองคำคือ สุข รวมกับอุทัย หมายความว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข จะเห็นได้จากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ รอยอดีตแห่งความรุ่งเรือง ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟของสุโขทัย ที่จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงวันเพ็ญเดือน สิบสอง ยังได้รับการจัดอันดับเป็นเทศกาลตระการตาอันดับที่สองของโลกอีกด้วยค่ะ ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันค่ะ ว่ากิจกรรมที่จะจัดขึ้นในปีนี้น่าสนใจอย่างไรบ้าง
เรียนให้ทราบอย่างนี้นะคะว่าการจัดงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยในวันเพ็ญเดือนสิบสอง ทุกที่ นะคะตั้งแต่ระดับประเทศลงมาเลยชุมชนต่างๆก็ได้มีการจัดงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟขึ้นทุกที่นะคะ เรียกว่างานลอยกระทงดีกว่านะคะประเพณีลอยกระทงเนี่ยจนชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวกับการจัดอีเวนต์ในลักษณะนี้ เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติโดยทั่วไปและบางคนชาวต่างชาติบางคนเนี่ยถึงขั้นร้องเพลงลอยกระทงเป็นด้วยซ้ำไปนะคะแต่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยที่พิเศษกว่าที่อื่นคือสถานที่จัดงานลอยกระทงนั้นคือเมืองเก่าสุโขทัยซึ่งเคยเป็นอดีตราชธานีของ สยามประเทศนะคะเป็นราชธานีแห่งแรก ของชนชาติไทย เมื่อได้มีการจัดงานลอยกระทงขึ้นณดินแดนแห่งนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการจัดงานลอยกระทงที่มีฉากหลังเป็นโบราณสถานซึ่งมีอายุเจ็ดร้อยกว่าปีมาแล้วไม่ต้องไปสร้างบรรยากาศขึ้นมาใหม่เลยคือเป็น
ของเดิมทั้งหมด
มรดกของเดิมของบรรพชนที่ได้สร้างสรรค์เอาไว้ พอเข้ามาในงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยนะคะก็ทำให้บรรยากาศของความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ทางทางจังหวัดสุโขทัยก็เลยได้สร้างบรรยากาศของงานลอยกระทงว่าเป็นขรึมขลังอลังการ งานของเราจะไม่ใช่ในลักษณะของงานวัดนะคะที่ ลงเล้งไปด้วยเสียงดนตรีอะไรต่างๆแต่เราจะสร้างบรรยากาศที่ย้อนอดีตกลับไปว่าเมื่อถึงงานวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยในอดีตที่สุโขทัยเนี่ย เขามี บรรยากาศของการจัดงานลอยกระทงยังไงกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ หลักๆเลยก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแสดงนะคะการแสดงโขนของกรมศิลปากร ซึ่ง ทั้งห้าวันเนี่ยที่มีการจัดงานลอยกระทงเนี่ยก็จะมีการแสดงโขนทั้งห้าวันแต่ไม่ซ้ำตอนกันเลยนะคะ แต่ละวันก็จะมี
ถ้าอย่างนี้ต้องมาติดตามทุกวัน
อ่าแต่ก็จะมีตอนต่างๆคือดูวันนี้แล้วก็ไปดูวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นคนละตอนกัน
ค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะชมได้ทั้งห้าวันเลยนะคะ
นอกจากมีโขนแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ค่ะมีการแสดงโขนนะคะแล้วก็จะมีลานเทศลานธรรมนะคะของสำนักพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ตอน มี light and sound นะคะแล้วก็จะมีการแสดงตำนานท้าวศรีจุฬาลักษณ์ซึ่งก็คือต้นตำรับของนางนพมาศนะคะ
นะ
ก็จะมีการแสดงโดยใช้ ผืนน้ำของตะพังตะกวนเนี่ยเป็นฉากบางคนก็เรียกว่าเป็นตำนานเรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์เพราะว่าเราเล่าเรื่องวิถีชีวิตของชาวสุโขทัยโดยผ่านผืนพื้นน้ำที่ตะพังตะกวนก็เล่าประวัติของนางนพมาศแล้วก็การประดิษฐ์กระทงต่างๆขึ้นมาในยุคสมัยนั้น นะคะแล้วก็มีการ เล่นไฟเล่นไฟก็คือการแสดงพลุ
ค่ะ
นะคะซึ่ง
ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งด้วย
อ่าซึ่งจะมีทั้งห้าวันเลยนะคะเป็นพลุของ สุโขทัยเนี่ยแหละค่ะ ตามศิลาจารึกที่บอกมาดูกัน แน่นขนาดเสียงดังจักแตกเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะ จังหวัดสุโขทัยได้ทำการประชุมเตรียมงานการจัดการลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟกันมานานกว่าครึ่งปีแล้วค่ะ โดยในส่วนของพื้นที่การจัดงานในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ก็จะจัดพื้นที่แบ่งโซนกิจกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะ อย่างในพื้นที่หลักที่จะใช้ลอยกระทงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทั้ง สิบเอ็ด กระทง ก็จะใช้พื้นที่ของตระพังตาลเป็นจุดแสดงกระทงค่ะ และจะนำลงลอยจริงในตระพังตะกวน ซึ่งเป็นสระน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานเมืองเก่าของสุโขทัยค่ะ นอกจากนี้ก็ได้จัดสร้างท่าน้ำไว้ในจุดต่างๆมากมายเลยนะคะ เพื่อให้ประชาชนได้ลอยกระทงตลอดระยะเวลาการจัดงานทั้ง ห้า วัน
ในพื้นที่ทั้งอุทยานเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมหมดเลย อย่างถ้ามองไปที่เจดีย์ที่เราเห็นด้านหน้านั่นนะคะ
ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นตลาดประสานหรือตลาดแลกเบี้ยของททท.
ชื่อตลาดประสานเนี่ยมันมีอยู่ในศิลาจารึกนะคะ
มีความเป็นมายังไงคะ
เอ่อเข้าใจว่าคำว่าประสานเนี่ยน่าจะมาจากคำว่าบาซาในภาษาอาหรับ เพราะบาซาแปลว่าตลาด
อืม
เราก็ไปเรียกทับ ภาษาอาหรับว่าเป็นตลาดประสาน
ประสาน
มันก็คือบาซาเนี่ยแหละค่ะ และจนกระทั่งมาเป็นไนท์พลาซ่าปัจจุบันเนี่ย คนก็อาจจะไม่รู้นะว่าไอ้คำว่าพลาซ่าจริงๆมันก็มาจากคำว่าบาซาเนี่ยแหละ
อ๋อ บาซา
เพราะว่าแต่ก่อนนั้น คนที่มาทำค้าขายกับ ดินแดนในสยามประเทศเนี่ยก็มีพวกกลุ่มประเทศในกลุ่ม เปอร์เซีย
ค่ะ
ค่ะอาหรับ ตลาดประสานของทททเนี่ยจะมีเสน่ห์มากเลย เขาแทบจะไม่ต้องจัดอะไรเลยด้วยซ้ำไปคือให้กลมกลืนกับสถานที่ แล้วก็คนที่จะไปซื้อเนี่ยคือเอาเงินมาแลกเบี้ยเป็นหอยเบี้ยค่ะ
ต้องแลกเบี้ยก่อนที่จะเข้าไปในตลาดนี้
อ่าต้องแลก ใช่ใช่เขาจะมีตลาดแลกเบี้ยคือเอาเงินมาซื้อไปเอาเป็นหอยเบี้ย
ค่ะ
แล้วก็หอยเบี้ยก็จะไปแลกซื้อของในนั้น ซึ่งน้องจะเห็นว่าเขาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมคะพอถึงเวลานั้นเนี่ย
เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยเอื้ออำนวยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่า ในการค้าการขายในอดีตเนี่ยมันไม่ต้องมาตั้งร้านรวงอะไรต่างๆแค่มีแคร่ตัวหนึ่งนะคะก็ขายของกันได้แล้วแล้วผู้ที่เข้าไปในตลาดเนี่ยก็พอซื้อของเสร็จก็มานั่งทานอาหารกันในบรรยากาศแบบโบราณโบราณ
ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งต้องมาดูในวันนั้นค่ะพอถ่ายวันนี้เสร็จเดี๋ยววันที่จัดงานลอยกระทงจริงๆเนี่ย
มาดูกันอีกทีหนึ่ง
มาดูอีกทีแล้วก็อย่างอย่างตลาดแลกเบี้ยเนี่ยดู before ก่อนนะเป็นแบบนี้นะพอ after วันจริงๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นตลาดแลกเบี้ยเลยเต็มรูปแบบเลย
เต็มรูปแบบเลย ในจุดนี้คือเจดีย์วัดชนะสงครามค่ะ ซึ่งในปีนี้ลานด้านหน้าเจดีย์จะถูกเนรมิตให้กลายเป็นป่าหิมพานต์สถานที่แสดงธรรมของพระสงฆ์เป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมานั่งรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ในแบบโบราณนั่นเองค่ะ
พื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกว่าจะเป็นลานเทศน์ลานธรรมในปีนี้เนี่ยทางสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยเนี่ยจะเนรมิตให้เป็นป่าหิมพานต์ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะพี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะเพราะว่าปีที่แล้วเขาไม่มีเขามีเหมือนกันแต่ว่าเป็นพื้นที่เล็กๆ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่จะจัดพื้นที่ใหญ่อลังการแบบนี้เนี่ย
แต่ปีนี้ใหญ่เลย
จะไม่มีเมื่อปีที่แล้วตรงนี้จะเป็นตลาดโบราณค่ะตลาดโบราณ ของเหมือนตลาดพระร่วง จะย้ายจากพื้นที่ตรงนี้ไปจัดตรงศาลาสี่หลังนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ในปีนี้เขาเปลี่ยนใหม่ว่า
เป็นป่าหิมพานต์
ขอให้เป็นป่าหิมพานต์เป็นลานเทศลานธรรมแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เต็มรูปแบบโดยมีฉากหลังคือวัดชนะสงคราม ก็ ฉากหลังก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยคือเขามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
แล้วพอตอนกลางคืนปั๊บเนี่ยเราก็จะมองเห็นตัวของพระเจดีย์องค์ใหญ่เนี่ยนะคะซึ่งจะมี light up มีไฟสาดไปแล้วก็เขาจะประดับด้วยตะคันเป็นตะเกียงเล็กๆนะคะมองไปก็จะเห็นเป็นตะเกียงแสงตะเกียงที่มาจากตะคันเนี่ยค่ะพร้อมกับแสงไฟที่สาดไปซึ่งจะสวยมากในส่วนของวัดชนะสงครามด้านข้างทางฝั่งทางฝั่ง
ค่ะ
ซ้ายมือของเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่จัดแสดงโขนของ กรมศิลปากรทุกวัน ในพื้นที่ของชนะสงครามนะคะส่วนวัดมหาธาตุเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆตรงนี้จะเป็นที่แสดง แสงเสียงหรือ Light and Sound
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
อ่าได้ค่ะ
การจัดงานภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยไม่เปิดให้นำรถส่วนตัวเข้ามาในพื้นที่นะคะ เนื่องจากจะทำให้เสียบรรยากาศของเมืองโบราณ แต่จะจัดสถานที่ให้เหมาะสมกับการเดินเที่ยวชมงาน สามารถปั่นจักรยาน หรือนั่งรถรางที่จัดไว้บริการแทนค่ะ และในตอนนี้ผอ.นงครานก็จะพาเราไปชมจุดสำคัญในงานอีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือวัดมหาธาตุ ตั้งอยู่กลางเมืองสุโขทัย เป็นศาสนสถานที่เป็นหลักบ้านหลักเมืองของชาวเมืองเก่า สร้างในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิต นับเป็นโบราณสถานที่สำคัญ และมีสิ่งปลูกสร้างมากที่สุดของสุโขทัย แล้ววัดมหาธาตุปีนี้จะจัดกิจกรรมอะไรบ้างคะในงานลอยกระทง
บริเวณวัดมหาธาตุเนี่ยทุกปีจะจัดการแสดงแสงเสียง
อืม
เล่าถึงประวัติของเมืองสุโขทัยนะคะตั้งแต่มีการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมานะคะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาโดยที่ มีกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วง
ค่ะ
ที่เรารู้จักเนี่ยนะที่เริ่มต้นจากรัชกาลของพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยเริ่มเล่าเรื่องต่างๆของเมืองสุโขทัยนะคะตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหง วิถีชีวิตของ คนสุโขทัยที่ผูกพันกับศาสนา
ค่ะ
แล้วก็มาเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุดในสมัยของพระมหาธรรมธรรมราชาลิไทย
ค่ะ
ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่อยู่ในการแสดงแสงเสียง เนื้อเรื่องพวกนั้นนี่ก็เขียนมาจากข้อมูลที่ปรากฏในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งคนไทยนะถ้าพูดปั๊บคนไทยจะนึก นึกเรื่องราวในจารึกของพ่อขุนรามคำแหงออกเลยขึ้นต้นด้วย พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต นึกออกไหมคะ
ค่ะ
แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมืองนะตูพี่น้องท้องเดียวกันห้าคนมีผู้ชายสามผู้หญิงสองบอกหมดเลยนะแล้วก็พี่เผือผู้อ้ายตายเตี้ยมแต่ยังเล็ก นะมีพี่น้องห้าคนพี่ชายคนโต
อืม เสีย
เสียไปตั้งแต่ยังเล็กๆแล้วก็ในฉาก
ตั้งแต่ยังเล็ก
Light and Sound เนี่ยก็จะมีคนที่ยืนเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตมีนางเสืองแล้วก็มีครอบครัวของท่านแล้วก็มีเรื่องเล่า
คือบอกประวัติบอกเรื่องราวตำนานตั้งแต่แรก
เล่าตั้งแต่เริ่มสร้างสุโขทัยโดยราชวงศ์พระร่วง
วัดมหาธาตุจะเป็นพื้นที่ที่ใช้จัดการแสดงแสงสีเสียง มีการจัดเวทีการแสดงกลางน้ำ เล่าเรื่องวิถีชีวิต ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีของชาวสุโขทัย โดยมีฉากหลังเป็นพระวิหารสูง พระวิหารหลวง และเจดีย์ประธาน ซึ่งเป็นฉากธรรมชาติที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวเมืองสุโขทัย การแสดงในจุดนี้จะเป็นการแสดงแสง สี เสียง เล่าเรื่องเมืองสุโขทัย และตำนานการลอยกระทงของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือนางนพมาศค่ะ บรรยากาศในช่วงกลางคืนจะแตกต่างกับกลางวันนะคะ เพราะมีการประดับไฟตะกันหรือไฟตะเกียง ส่องสว่างทั่วพื้นที่ และไฮไลท์ของงานก็คือการเล่นไฟค่ะ หรือการแสดงพลุไฟโบราณ ที่เรียกกันว่าพลุตะไลไฟพเนียง ซึ่งเป็นการแสดงที่เชื่อว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ตามหลักฐานที่สำคัญปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวว่า เมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวง เทียนย่อมคนเสียดกัน เข้ามาดูท่านเผาเทียน ท่านเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดังจักแตก การเล่นไฟเป็นสีสันที่สำคัญของงานลอยกระทง เผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เป็นภูมิปัญญาเก่าแก่ ผู้ทำจะต้องเป็นผู้มีความชำนาญและประสบการณ์สูง การประดิษฐ์ดอกไม้ไฟโบราณ ต้องอาศัยเคล็ดลับมากมาย กว่าจะออกมามีสีสันสวยงามบนท้องฟ้าอย่างที่เราได้เห็นกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ และในวันนี้ค่ะจ๋าจะพาคุณผู้ชมไปชมกันว่าพลุไฟเมืองโบราณของเมืองเก่าสุโขทัยมีที่มาที่ไปอย่างไร อาจารย์สัญลักษณ์บุญเสริมส่ง เป็นชาวสุโขทัย ผู้อนุรักษ์ภูมิปัญญาการประดิษฐ์ดอกไม้ไฟโบราณมาจากผู้เป็นพ่อ จนถึงปัจจุบัน อาจารย์ก็ยังรับสั่งทำพลุไฟโบราณ และอนุรักษ์วิธีในแบบเก่าแก่ คือการใช้มือประดิษฐ์ทั้งหมด เรื่องราวของพลุไฟโบราณเมืองสุโขทัยจะเป็นอย่างไร ไปคุยกับอาจารย์กันดีกว่าค่ะ
อาจารย์คะคำว่าเผาเทียนเล่นไฟของคนโบราณเขาหมายถึงอะไรกันเหรอคะ
เออคือเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยนะ ท่านหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ท่านไปศึกษามาจากหลักศิลาจารึกนะฮะแกะออกมาว่า เมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวงคนเทียนกันเสียดกันเข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟสุโขทัยนี้มีดังจักแตก เลยท่านก็เอาแกะจากคำตรงเนี้ยจากศิลาจารึกตรงเนี้ยมาเป็น นั่นของลอยกระทงที่ที่ที่ท่านคิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ว่ามันน่าสุโขทัยน่าจะเกิดว่า ควรจะมีงานว่างานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ เลยก็เอาสามอย่างจากหลักศิลาจารึกเนี่ยมาประกอบกัน
แล้วที่นี่การทำพลุไฟโบราณแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
คือ เราหนึ่งนะคะเราอนุรักษ์ไฟไทยไว้เพื่อให้ลูกหลานนะคะคนรุ่นหลังเนี่ยได้ดูซึ่งไฟไทยตอนนี้มันกำลังจะสูญไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างนะคะแล้วไฟไทยโบราณเนี่ยเป็นไฟไทยที่ละเอียดอ่อน เป็นกรรมวิธีที่ทำแล้วแบบไม่ใช่ง่ายๆเวลาจุดออกมาแล้วเนี่ยมันจะดูเหมือนกับ ขั้นตอนเนี่ยมันง่ายมากแต่ความจริงไม่ใช่เลยและอย่างไฟไทยโบราณเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ ทำด้วยมือเราจะใช้มือทำเราจะจะไม่ใช้เครื่องจักรแต่บางที่อย่างไฟพะเนียงเนี่ยเขาอาจจะใช้ แม่แรงอัดไปก็ได้แต่นี่ส่วนผสมมันก็แตกต่างกันสาเหตุที่เราไม่ใช้อย่างนั้นเพราะว่าเวลาจุดออกมาแล้วดอกมันไม่ดอกมันต่างกันดอกของของไอ้ไฟดอกไฟพะเนียงเนี่ยถ้าเราใช้มือเนี่ยมันจะได้ดินหยาบๆแล้วดอกเวลามันมาเต้นขึ้นมาจากกระบอกเนี่ยมันจะทำให้แสงสว่างมากกว่าดอกดวงมันจะสวยกว่ากัน
ก็เป็นงานฝีมือด้วย
เป็นงานฝีมือด้วย
แล้วจุดเด่นของการจุดไฟเพลิงโบราณในปีนี้ในงานลอยกระทงเนี่ยมีจุดเด่นหรือไฮไลท์ยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้นะคะ เอ่อไฟไทยโบราณเนี่ย บางอย่างเนี่ยเราก็ยังไม่ไม่ไม่เอามาเอามาให้คนดูมากนักอย่างปีนี้เราจะเล่นเรียกว่าแทบจะครบทุกอย่าง ก็จะมีไฟพเยมาศไฟไฟพเนียงไฟกังหันไฟลูกกรวด ไฟช้างร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นไฟไทยโบราณไฟตะไลเนี่ยเป็นไฟไทยโบราณแล้วเราจะเอามาผสมผสานกับบูรณาการกับไฟสมัยใหม่ซึ่งเป็นเรียกว่าไฟน้ำตกหรือไฟสายธารา ไฟสายธาราเนี่ยเราก็มาดัดแปลงเอาว่าเขาหลวงของเราเนี่ย
อืม
นะคะของสุโขทัยเนี่ยเป็นเขาหลวงที่สวยเราก็จะมาขึ้นไฟสายธาราให้เป็นรูปเขาหลวง นะคะ ธรรมดาเนี่ยไฟสายสายธารานี่ก็จะขึ้นตรงๆเฉยๆย้อยลงมาเฉยๆแต่ทีนี้เราจะประดิษฐ์ให้เป็นรูปภูเขาหลวงซึ่งจะเป็นไฮไลท์ของงาน
คุณผู้ชมคะ กว่าจะได้พลุแต่ละอันที่เราเห็นไปจุดแตกบนท้องฟ้า ให้สีสันสวยงามตระการตา สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเทศกาลต่างๆ โดยเฉพาะงานประเพณีเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ เพราะใช้ฝีมือมนุษย์ล้วนๆ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลยค่ะ เนื่องจากเป็นกรรมวิธีโบราณ งานเทศกาลใหญ่ๆหนึ่งงาน ต้องใช้พลุไฟเป็นจำนวนมากเลยนะคะ และต้องอาศัยความละเอียดอ่อนในการทำทุกขั้นตอนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอาจารย์สัญลักษณ์ก็มีผู้ช่วยเป็นชาวบ้านที่ว่างจากการทำงาน มาช่วยกันทำพลุไฟเป็นการสร้างรายได้เสริมให้คนในชุมชนอีกด้านค่ะ อย่างคุณตาที่นั่งเหลาไม้ไผ่อยู่นี้ ก็ทำพลุไฟโบราณมากว่า สิบ ปีแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เบื้องหลังความสวยงามตระการตาของงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟตัวจริง ดอกไม้ไฟโบราณที่สำคัญ ซึ่งจะจุดโชว์ในงานลอยกระทงสุโขทัยทุกปี คือองค์ไฟพเยียมาศหรือไฟดอกไม้พุ่ม ซึ่งจะจุดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาต่อผู้มีฐานันดรศักดิ์ในพิธี เรามาดูกันค่ะว่ากว่าจะออกมาเป็นต้นไฟที่สวยงามได้ ไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ
เราจะสาธิตการทำไฟพญามาศสามสีนะคะว่าว่าวิธีการทำแต่ละขั้นตอนมันเป็นอย่างไรนะคะ เราจะเป็นหลอดเหมือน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 ดอกเทียนนะคะเราจะใช้ตัวนี้ใส่ใส่ดินที่เราผสมเป็นสีแล้ว ที่คะ ขั้นตอนการทำก็เอาดินใส่ไปก่อน ส่วนไฟประเภทนี้ฮะจะค่อนข้างไม่เป็นอันตรายเราถึงสามารถทำในตรงนี้ได้แต่ไฟที่เป็นอันตรายเราจะไปทำอยู่ที่โรงงาน นะคะเราจะใช้มือใช้มือทั้งหมดใช้มือปั่นแล้วตอกให้แน่น นะตอกนี่เราก็ต้องใช้ กระดาษรองเพื่อไม่ให้มันไม่ให้มันกระเทือน อ่าเสร็จแล้วนะคะสมมุติเรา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 ต้องการสีแดง สีแรกให้ได้ให้กับเท่าไหร่นะคะเราก็วัดวัดโดยใช้ไม้วัด เพื่อทั้งหมดเจ็ดสิบดอกเมื่อเวลาจุดออกมาแล้วมันจะได้เป็นแดงพร้อมกัน นะคะ แล้วต่อไปเราก็ใช้สีอีกสีหนึ่งคือสีเขียว สีเขียวใส่ใส่เข้าไปในดอกในดอกเดียวกัน เนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยพอเราได้เราได้ดอกไม้ชั้นแรกที่เราต้องการแล้วเราก็กรอกด้วยสีเขียวต่อไป เนี่ยค่ะ เนี่ยต้องนั่งกรอกแบบเนี้ย เพื่อจะให้สีมันเสมอกัน แน่นเท่ากัน แล้วไปอุดด้วยระกำต้องใช้ไม้ระกำไม้ระกำนี่เป็นไม้อ่อน เพราะเนื่องจากเวลาเราไปทำเป็นเป็นต้นเนี่ยเราต้องใช้แส้ เสียบเข้าเสียบเข้าไป ถ้าเป็นไม้แข็งไม่ได้ต้องเป็นไม้ระกำ แม้กระทั่งจุกน้ำยังไม่ได้ต้องเป็นไม้ระกำ เนี่ยฮะเราก็ต้องวัดวัดขนาดเนี่ยเนี่ยไม้ระกำเนี่ยต้องเท่ากัน เนี่ยเราก็ต้องมีแบบ นี่ค่ะ พอหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยต้องมาร้อยเป็นเป็นชั้น นะคะโดยการใช้ลวดเนี่ยแหลมเจาะ เจาะไปที่ไอ้ ดอกเทียนนะคะ พอเจาะเสร็จแล้วก็เริ่มร้อย เนี่ยนี่คือสายชนวน เมื่อก่อนเป็น เมื่อก่อนมันใช้ใช้ไอ้ดินปืนแล้วใช้ไอ้มือเนี่ยควั่นกับกระดาษ ยากมากถ้าคนไม่ถ้าคนไม่ชำนาญจะทำไม่ได้
นี่แค่ขั้นตอนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ ว่ากว่าจะทำได้แต่ละอันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ ดังนั้นคุณผู้ชมต้องมาชมด้วยตาของตัวเองนะคะ ว่าตอนจุดจริงๆในงานแล้วพลุไฟเหล่านี้จะสวยงามตระการตามากเพียงไหน และท้ายที่สุดค่ะ ท่านพ่อเมืองสุโขทัยก็ได้มาร่วมเชิญชวนคุณผู้ชม ให้มาร่วมงานครั้งนี้ด้วยค่ะ ไปพบกับท่านกันเลยค่ะ
ในปีนี้นะครับจังหวัดมีความพร้อม ทั้ง ด้าน คนนะครับที่จะ ช่วยกันทำงานที่จังหวัดก็แบ่งงานกันทำ นะครับมีทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาคส่วนของรัฐบาล ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ ยืนยันว่าผู้ที่มาเที่ยวงานลอยกระทงเนี่ย ท่านจะได้รับทราบนะครับความเป็นมาของ สุโขทัยในอดีต ที่มีความพร้อมทางด้านศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีอันดีงาม ซึ่งในส่วนนี้นะครับ คิดว่าถ้าใครได้มาเที่ยวที่สุโขทัยนะครับก็คงจะประทับใจเพราะว่าทุกภาคส่วนให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมการจัดงาน ในปีนี้นะครับ จุดที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับก็เป็นการจุดพลุย้อน ย้อนรอยนะครับประเพณี ในหลักศิลาจารึกนะครับในอดีต ซึ่งจุดพลุนะครับ ถึง สี่ประตูมุมเมือง ซึ่งถือว่าเป็นการจุดพลุที่ มีมาตั้งแต่อดีตแล้วก็ เป็นพลุที่ทำขึ้นในจังหวัดสุโขทัยเอง นะครับ ซึ่งมีการ ถือว่าเป็นการประดิษฐ์แล้วก็ เรียนรู้ศิลปะในการทำพลุก็ดีแล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ย มีการปรับปรุงทำให้สวยสวยงามยิ่งขึ้นนะครับจุดสำคัญนะครับหรือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือ การอัญเชิญพระประทีปนะครับ ซึ่งจังหวัดสุโขทัยได้รับ พระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็พระบรมวงศานุวงศ์ อีกสิบเอ็ดพระองค์นะครับที่พระราชทานพระประทีปเนี่ยเพื่อให้มาลอย ในคืนวันลอยกระทงวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นการอัญเชิญกระทงพระราชทานที่สวยงามแล้วก็มาลอยในคืนวันลอยกระทง ครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ การจำลองตลาดโบราณหรือตลาดประสาน ซึ่งเราจังหวัดได้รับความร่วมมือจากทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีการแต่งตัวในสมัยสุโขทัยด้วย แล้วจะมีการ แลกเบี้ยนะครับเพื่อ ใช้ในการซื้อขายอาหาร ตรงนี้จะเป็นจุดสนใจแล้วก็จะเป็นอาหารโบราณที่อร่อยๆของจังหวัดสุโขทัยนะครับก็คงจะเชิญ ผู้ที่มาเที่ยวงานนะครับมาตรงจุดตลาดประสาน นี้ด้วยนะครับงานวันลอยกระทงของจังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นงานหนึ่งนะครับที่ เมื่อใครได้มาเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยแล้วนะครับก็คงจะทราบถึงบรรพบุรุษของเรานะครับ ในนามของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็จะพยายามถ่ายทอดนะครับประเพณีก็ดีหรือศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดสุโขทัยเพื่อให้ปรากฏ ต่อ พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ต่อชาวโลกได้รู้จักประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัย ดีขึ้นก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วม ในงานประเพณีลอยกระทงครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศในการเตรียมงานการจัดประเพณีลอยกระทงค่ะ และจังหวัดสุโขทัยก็คือต้นกำเนิดของประเพณีลอยกระทงในประเทศไทยของเรานะคะ ชาวบ้านจังหวัดสุโขทัยยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เพื่อต้อนรับการมาเที่ยวของท่านผู้ชมค่ะ และวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ หากท่านผู้ชมยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหน ว่างๆขับรถมาเที่ยวจังหวัดสุโขทัยกันนะคะ มาในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ วันนี้จ๋าและเมืองไทยดีดีลาคุณผู้ชมไปก่อน ในเทปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชม วันนี้สวัสดีค่ะ